ท่านนายกก็ยืนยันว่าเหมือนไม่มีเนี่ยตะกี้นี้ท่านก็บอกว่ายังไม่มีอะไร
ในส่วนของเพื่อไทย ก็ยังไม่มีสัญญาณใด ๆ เลย
ไม่มีไม่มีไม่มีก็ทุกคนก็ทำงานตามปกติคือสสเนี่ยเขาก็วิ เวลาอยู่ในที่ประชุมพรรคเนี่ยสสมีปัญหาที่รับฟังจาก พี่น้องประชาชนมาก็มาสะท้อนในที่ประชุมพรรค ก็ไม่ได้หมายความว่าต้อง ต้องเกี่ยวกับการปรับครม.นะฮะเป็นแต่ก็อยากให้รัฐมนตรีเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ ไม่ทราบอันนี้เพราะว่า จริงๆ ก็ เป็นความคิดเห็นของสสนะ ซึ่งรัฐมนตรีก็เข้าไปชี้แจงแล้วนะครับ อันนี้ไม่ทราบนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วสัดส่วนของรัฐบาลนี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าเดิมนี่ก็เป็นซีกรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับอันใหม่ก็เป็นซีกรัฐบาลอีกแต่แม้จะเปลี่ยนพรรคการเมืองเท่านั้นเอง ก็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 เพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงแต่แต่เป็นอีกพรรคหนึ่งเท่านั้นเอง นะผมคิดว่าไม่ทราบนะไม่น่ามีอะไรนะฮะ
ในในฐานะแกนนำอะค่ะ คือการที่กล้าธรรมเขาได้ได้เพิ่มเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราเราจะสามารถเอาโควต้านี้ไปเพิ่มให้เขาด้วยได้ไหมคะ
ไม่ทราบนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจไม่ทราบนะฮะ
มันจะมันจะต้องมาจัดสรรโควต้าไหม
อะไรน่าจะเป็นเกณฑ์ที่จะต้องถูกปรับหรือไม่ปรับนะ เพราะว่า
เกณฑ์นี่แบบผมต้องถามท่านนายกนะฮะ อันนี้ผมคงตอบ ให้ข้อมูลเรื่องนี้มากไม่ได้นะครับเพราะว่า
หลายคนบอกว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นพรรคเหมือนสาขาที่คอยสู้ศึกในภาคใต้ในพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยไม่ส่งลงมา
จริงๆพรรคกล้าธรรมผมมองเขาก็มีแนวของเขาอยู่แล้วนะ แนวทางของเขาอยู่แล้ว คงไม่ใช่สาขาของพรรคเพื่อไทยนะฮะ ไม่ใช่
เหมือนเหมือนว่ากระจายให้ดูว่าแบบกล้าธรรมดูในส่วนภาคใต้ไปเพราะว่าเพื่อไทยไม่สามารถที่จะเจาะในภาคใต้ได้
คือต้องเข้าใจว่าพรรคกล้าธรรมนี่ก็คือสมาชิกส่วนหนึ่งก็เป็นพรรคพลังประชารัฐเดิม ซึ่งเขามีสสในภาคใต้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เมื่อเมื่อเขา แยกพรรคออกมาเนี่ย เขาก็ เขาก็มีอยู่แล้วเนี่ยสสภาคใต้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยการช่วงชิงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ก็อาจจะก็ ก็เป็นเรื่องที่การแข่งขันทางการเมือง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนี่พรรคกล้าธรรมถือเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุด
อ่ะ ก็ทุกพรรคนะฮะทุกพรรคไม่ใช่แต่กล้าทำ
เลือกตั้งใหม่รอบหน้าในฐานะแกนนำมองว่าเพื่อไทยควรส่งทุกเขตทุกจังหวัดเลย
นะครับ ทุกเขตครับทุกเขต
ไม่มีการแบบว่าเว้นไว้สักจังหวัดเพื่อแบบว่าให้พรรคพันธมิตรใช่ไหมครับ
คราวที่แล้วเราก็ส่งหมดนะ คราวที่แล้วเราก็ส่งส่งแทบทุกเขต
ไม่ควรมีการตัดคะแนนกันใช่ไหมครับ
คือการเมืองเนี่ยผมคิดว่าทุกพรรคก็อยากอยากจะได้สส มากที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นการส่งเนี่ยเพราะว่า นอกจากจะได้จำนวนสสเขตแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองก็หวังปาร์ตี้ลิสต์ด้วยนะครับเพราะการส่งสส ทุกเขตนี่ก็ก็จะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์พ่วงมาด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่เนี่ยผมคิดว่า การส่งครอบคลุมทุกพื้นที่นี่ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ